นะครับมื่อนี้เข้ามาหาเหงียใส่เบ็ดนะผม คนทำมาหากินครับโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยเป็นยังไง
เบ็ดปลา
นี่บ่เหรอฮะอันขี่ขี้เรียน เอาหาเงียกันครับ นี่เลยครับ หนีโควิด โควิดหลายโรคหลาย <laughs> ใส่เบ็ดนอนหน้าครับ
โอ้แดดนะ มันก็จับเนี่ย
อันนี้มาครับไปสดครับผม เอากาบังเลยครับ ทีมงาน ว่ามีเมียจักคน หาเมียแล้วเขาก็จะไปใส่เบ็ด มีจักจักหลังเบ็ด
แปด
แปดหลัง
อืม
ห่วยใส่หน่อย
ใส่ลายแค่ป่าลาย
ได้นะได้ได้ได้หรือเปล่า นะครับผม ชี้กระเดียนไหม
ก็เดียวนะไม่
โอ้ย แปดสิบหลังก็เห็น <laughs> เห็นพ่อเด้อ นะครับโอ้บรรยากาศเป็นไงพี่น้อง หน้า นอนหน้าครับยานลูก อยู่หน้าพี่ละ สวัสดีครับผมผู้บ่าวกาบังครับผม วันนี้เข้ามาใส่เบ็ดเนาะ อยู่ทุ่งนานะครับ ติดตามชมเดี๋ยวผมครับผม
มีสี่สิบหลังครับ
ตามภาษาผู้บ่าว กาบังนะครับเนาะ สี่สิบหลัง ขี่เดียนครับขี่เดียน พวกไตบอกแล้ว เบี้ยงครับพุละสี่สิบ เป็นแปดสิบหลัง นี่ครับหน้า ขอเจ้าของหน้าเด้อครับเด้อ หน้าบ่หำนะครับเด้อ หน้าบักอ้วน หน้าบักซี่อ้วนนะครับ จะสีมีไม่มีครับลองเบิ่งกับผม เนาะ ครับผมกำลังเริ่มนะครับผมวันนี้ พี่สดนะครับผมกำลังไป สดกำลังไปทางนู้นนะครับผมจะไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวรู้กันวัดกันเลยครับ ครับผม เดี๋ยวติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมไปปักเบ็ดก่อน นะครับกำลังไปนะครับกำลังพยายามเบ็ดเด้อพี่น้อง อ่าสิมานคือว่ามานเด้อติดตาม ต่อไป
โอ้คันนะ ครับกล้องเลย บ่ได้มวน
ครับ มาสองคนครับ พี่โสดครับผม กำลังไปครับกำลังไป โอ้
คือจอดหน้าบ้านเด้อ
โอ้
มีงานนี้กันหน้าบ้าน
นะครับ ได้แล้วครับผม แต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่งแล้วโอ้โอ้โอ้ผมขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะนี่ปลาช่อน หย่อนลงไปนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เบ็ดสี่สิบหลังนะครับ เพิ่งใส่นะครับปีนี้ ดูตรงนี้ครับ อีกแล้ว หลุดไปอีกแล้ว อืมเอาแล้วครับ
ลงกันแล้ว
เวียดยุงกันนะครับผม <laughs> สี่หลังใส่กันไว้เดี๋ยวน้องมื้อนี้ วัน หยังเลยบัดนี้ยุงกัน
ปลาดึงกับปลาดึง
ปลาดึง สี่หลังนี่นะ
เว้ย
เจ้า ผลงานนี่ใส่ของเจ้าใส่ ผมเคยได้เตรียมหนึ่งนี่ของข่อย เจ้าได้เตรียมหนึ่งบ่
ได้ปลาได้ปลาไหลหน่อย
ได้ปะไหนเตรียมหนึ่งเนาะตรงไหนใช่ละ ในพลเตรียมครับผม ปลาไหลครับปลาคอครับปลาไหลครับปลาคอ ปลาช่อนกับปลาไหลครับ รอบแรกครับ เป็นไงยังมาเศร้าโอ้
ไม่
ยังมาเศร้ามันเว้ย
บ่ได้บันไดครับบ่ได้บันได
เจ้าเด็กเต็ม
บ่ได้กินบ่ได้กินบ่ได้แก้บ่ได้ถอน
เจ้าเด็กเต็มหนึ่งโอ้ตัวใหญ่กว่าหมู่ก็ได้สองสาม
นี่
ครับพี่น้องยังมาเศร้าโอ้มันอยู่
มัน
เบ็ดครบบ่ล่ะ
บ่ครบแล้วทำบ่ไปอยู่เถียงอีก
เจ้าครบบ่นี่
ครบ ไป
แล้วโอ้ยสบายครับผม
สบาย
กลับบ้านกันครับผม
เอาเบ็ดอยู่หน้าอีก
ติดตามตอนต่อไปนะครับ
เล็กขาดสี่หลัง